ต้องบอกว่าร้องโอ้โห วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดค่าตัวนางเอกดัง ใหม่ดาวิกาหลังเจอดราม่าไม่ขอโทษเบลล่าราณี กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อใหม่ดาวิกาก็ได้ให้ประกาศขอยุติทำรายการหลังเจอดราม่านางเอกตัวแม่แย่งซีน ก่อนเจอดราม่าอีกรอบหลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยงอย่างเบลล่าราณี และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดค่าตัวเบลล่าราณี หลังเจอดราม่าแก๊งสี่นางเอกมอเมากลางวง โดยเรทค่าตัวเบลล่าราณี ละครที่เธอแสดงนั้นจะอยู่ที่ตอนละ 80,000 บาท ส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น และสำหรับออกงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อครั้ง โดยปีที่แล้วเธอนั้นก็ได้กวาดงานพรีเซนเตอร์กว่า 20 ตัวเลยทีเดียว ในขณะที่ค่าตัวใหม่ดาวิกาละครที่เธอแสดงนั้นจะอยู่ที่ตอนละ 150,000 บาทต่อตอน ส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้น และสำหรับออกงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อครั้ง